สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องเต๋า Studio นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปนะครับสอนวิธีการจูนสายนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนสายเสร็จใหม่ๆนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปล่าสุดที่ผมทำลงไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทุกคนก็จะต้องมีเครื่องตั้งสายหรือว่า tuner ในแอปนะครับวันนี้ผมใช้ iPad นะครับ ครับมาโทรศัพท์ทุกคนน่าจะ ทำได้นะครับอ่าโดยธรรมชาติแล้วเวลาเราเปลี่ยนสายใหม่นะครับ สายมันจะยังไม่ตึง นะครับ แสดงว่านะครับสายทุกสายจะยังต่ำอยู่ นะครับ จะเพี้ยนต่ำมากๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไล่ลงไปนะครับ เวลาจูนสายนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนสายใหม่ทั้งชุดนะครับ ผมจะตั้งสายจากสายข้างบนสุดนะครับ สายเบอร์ใหญ่ที่สุดนะครับ เช่นนะครับ ผมจะจูนสายหกก่อนนะครับ ฟังเสียงตอนนี้โอ้โห นะครับ ความเพี้ยนยังมีนะครับอ่าให้ทุกคนนะครับ สายหกจะจูนเป็นเสียง E นะครับ อ่าตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้ให้ทุกคนจับดูนะครับเอ๊ะว่ามันตึงหรือยัง นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็ดู tuner ไปด้วยว่าเป็น E หรือยัง นะครับ ตอนนี้เป็น D flat เป็น D นะครับ อันนี้เป็น E แต่เป็น E flat นะครับ ถ้าขึ้น E flat E flat คืออย่างนี้ นะครับ จะต้องจูนขึ้นอีกนะครับ นะครับจะจนกว่าจะเป็น E natural นะครับ อ่าเนี่ยครับ จนกว่าจะเขียวอย่างนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราจะจูนไปทีละสายนะครับ สายห้าเสียง A นะครับ โอ้รู้สึกว่าจะ หย่อนมากนะครับ อ่า เป็น A flat ให้ถูกนะครับ จับดูแล้วยังไม่ใช่นะครับ สายยังหย่อนไปนะครับ ถ้าขึ้น A flat แสดงว่ายังไม่ถูกนะครับ อ่า เราจะต้องหมุนไปจนกว่าจะเป็น A นะครับ A natural ครับ ต่อไปสายที่สี่เสียง D นะครับ อ่า สังเกตว่าสายมันจะหย่อนมากๆนะครับ ให้คนหมุนตึงขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ จับสายแล้วก็เช็คดูหมุดข้างหลังด้วยนะครับ กีตาร์โปร่งบางทีมันอาจจะ กระเด็นออกได้นะครับ ถ้ามันไม่ดีนะครับ อ่า C แล้วยังไม่ถูกนะครับ ถ้า C ไม่ถูก D flat อันนี้ไม่ถูกนะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันอีกรอบนะครับ โอ้โห สายสามเนี่ยหย่อนมากนะครับ เราจะต้องหมุนขึ้นไปนะครับ จนกว่าจะเป็นเสียง G ไม่ถูกนะครับ ถ้าเป็น G flat นี่นะครับ เป็น G natural นะครับ โอ้โห สายสองเสียง B นะครับ แต่ว่ายังต่ำมากๆ จับดูนี่รู้เลยนะครับ ไม่เป็นเสียงเลยนะครับ ครับ อย่าลืมเช็คหมุดด้านหลังด้วยนะครับ ไม่ขาดนะครับโอ้ ตกใจนะครับว่าสายขาด นะครับ เสียงหมุดมันรูดนะครับ ไม่ขาด อย่างนะครับ ต่อไปนะครับ โอ้โห สายหนึ่งเสียง E นะครับ ตอนนี้มันหย่อนมากเลยนะครับ อย่าง ก็เสียวๆอยู่นะครับ อ่า นะครับ นี้ก็สายหนึ่งเสียง E แล้วนะครับ แต่นะครับเวลาเราเปลี่ยนสายใหม่นะครับ เวลาเราถอดสายออกนะครับ เราควรจะตั้งอีกรอบนะครับ เมื่อเราตั้งครบทุกสายแล้ว หรืออาจจะมีการนวดสาย นวดสายก็คือดึงสายนะครับ แต่ไม่ได้ดึงแรงมากนะครับ ให้สายมันยืดนะครับ อ่า ลองดูนะครับ แล้วเราก็จะจูนใหม่ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า สายหกใหม่นะครับ สังเกตว่าหย่อนลงมากเลยนะครับ ต่อไป ต่อไป นะครับ การตั้งสายก็จะประมาณนี้นะครับ ความจริงเราต้องทำหลายๆรอบนะครับ เพื่อให้มัน อยู่ตัวนะครับ มีนวดสายบ้างเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ บางทีสายใหม่ๆมันไม่ขาดนะครับ บางคนอาจจะกลัวมันขาดนะครับ มันอาจจะไม่ได้ขาดง่ายขนาดนั้นนะครับ หากใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ